มาต่อกันที่ปัญหาการจองตั๋วฟุตบอลเมื่อวานนี้กันบ้างนะครับล่าสุดหลังจากที่ถูกเพิกถอนสัญญาในการเป็นผู้แทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับตู้บุญเติมที่แฟนบอลนั้นไม่สามารถเข้าไปจองนะครับตั๋วฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียไทยนั้นจะลงเตะในบ้านได้นะครับล่าสุดนะครับตู้บุญเติมพร้อมกับคณะผู้บริหารนะครับก็ได้ออกมาขอโทษต่อแฟนบอลชาวไทยแล้วนะครับมาติดตามเรื่องนี้กันจากคุณก้าลงมาโชครายงานครับ
หลังจากที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับได้เพิกถอนสิทธิ์การเป็นตัวแทนจำหน่ายของบริษัท Force Smart Service ที่จัดจำหน่ายตั๋วฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่ 3 ของทีมชาติไทยทั้ง 5 แมตช์ในบ้านนะครับซึ่งมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายเมื่อวานนี้ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวของผู้บริหาร ซึ่งทำการขอโทษและก็มีการชี้แจงทุกข้อกล่าวหาที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
สมชัยสูงสว่างกรรมการผู้จัดการและณรงค์ศักดิ์เลิศทรัพย์ทวีผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัท Force Smart Service จำกัดหรือว่าตู้บุญเติมตั้งโต๊ะแถลงคลายความสงสัยกับแฟนฟุตบอลหลังจากถูกเพิกสิทธิผู้แทนจำหน่ายบัตรเข้าชมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกซึ่งถูกกระแสสังคมตำหนิเป็นอย่างมากโดยตัวแทนกล่าวขอโทษที่ระบบมีความขัดข้องและพร้อมที่จะน้อมรับการตัดสินใจของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ขณะนี้มีแฟนบอลบางส่วนที่ยังไม่เข้าใจครับแล้วก็อยากได้ข้อชี้แจงอยากให้ทางตัวแทนผู้บริหารได้ชี้แจงว่า มีการพูดคุยกับทางแฟนบอลหน่อยครับ
ครับ ผมในนามของบริษัทนะครับก็ ต้องขออภัยนะครับกับแฟนฟุตบอลชาวไทยนะครับ ที่มีความคาดหวังสูงนะครับแล้วก็รู้สึกผิดหวังกับการเข้ามาจองซื้อผ่านระบบจองตั๋วของเรานะครับ สิ่งเหล่านี้เองเนี่ยเรา เรียนรู้ถึงสาเหตุนะครับแล้วก็รู้ถึงวิธีแก้ไขนะครับแต่เราเองเราก็มีระยะเวลาในการดำเนินการวันเดียวนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยทางสมาคมฟุตบอลเองก็ตัดสินใจยกเลิกสิทธิ์ ซึ่งเราเองเราก็น้อมรับในเรื่องของการตัดสินใจของทางสมาคมฟุตบอลนะครับ ผมก็คิดว่าสิ่งที่เราเรียนรู้เองเนี่ยก็คงจะช่วยทำให้เราเองนำไปพัฒนาปรับปรุงนะครับรวมถึงข้อติชมแนะนำต่างๆก็จะทำให้เราเองมีความแข็งแรงนะครับแล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของการทำธุรกิจของการจองตั๋วได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
สำหรับบริษัท Force Smart Service จำกัดแก้ไขปัญหาเบื้องต้นสำหรับผู้จองซื้อบัตรและชำระเงินสำเร็จซึ่งมีเพียงราวหลักร้อยคนเท่านั้นจากกว่า 16,000 คนที่ลงทะเบียนจองบัตรสำเร็จโดยการติดต่อกลับผ่านทางโทรศัพท์เพื่อคืนเงินในโอกาสต่อไปส่วนในเรื่องการถือสิทธิผู้แทนจำหน่ายนั้นถ้าสมาคมกีฬาฟุตบอลพร้อมที่จะให้สิทธิ์แก่บริษัทก็จะปรับปรุงระบบให้มีความเสถียรมากขึ้น ขณะที่ตัวผีที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลนั้นทางบริษัทมีหน้าที่เพียงแค่เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายซึ่งหลังจากนี้ไปแล้วเป็นทางสมาคมกีฬาฟุตบอลที่จะวางมาตรการระงับการจำหน่ายตัวผีโดยตรง ณัฐพลเปลี่ยนไทยสงฆ์ถ่ายภาพกล้านรงค์มาโชคทีมข่าวกีฬา True4U รายงานครับ